ตรงๆเลยนะครับ เรามาว่ากันด้วยเรื่องของขี้ช้างกันครับ ใครล่ะครับจะคิดว่าเรื่องขี้ๆเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องตลก และก็สนุกสนานของยายส้มจุกไปได้ วันนี้ลุงแทนกับพี่ควานเนี่ยเขากำลังเก็บขี้ช้างกันอยู่ครับ คงไม่ใช่ของใครหรอกนะครับ ก็เป็นขี้ของสองแม่ลูก มีนากับแม่แสนดีนั่นแหละครับ ปล่อยออกมาซะเยอะเลยครับ เก็บกันเพลินเลยทีเดียว
พี่แอดจ๋า มีนาอยากแกล้งลุงแทนกับพี่ควานค่ะ ป่วนเล่นๆให้ออกกำลังกาย จะได้ไม่อ้วนไงล่ะคะ
นั่นสิคะ ถ้าไม่ยุ่งก็ไม่ใช่มีนาสิใช่ไหมล่ะลูก
ใช่เลยค่ะพี่แอด ใครมาขี้เละเทะขนาดนี้เนี่ย ไม่ไหวเลยจริงๆ
หนูกับแม่นั่นแหละ
แม่น่ะเยอะ
แล้วหนูขี้ไหมลูก
ขี้ค่ะ
จบนะ ดูสิครับ แกล้งลุงแทนกับพี่ควานซะเละตุ้มเป๊ะหมดเลย ด้วยการเตะขี้ช้างซะเกลื่อนคอก ถึงขนาดต้อง safety ขี้ช้างกันเลยทีเดียวครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังเบียดเบียดแทรกแทรกเอี้ยวตัวเพื่อจะแกล้งลุงแทนซะอีก เอากับเขาสิครับ save ขี้ช้างไม่พอ ต้อง save ลุงแทนกับพี่ควานไปพร้อมๆกันเลยครับ ช่วงนี้เนี่ยลุงแทนเขาเจอศึกหนักมากจริงๆเลยครับ ส่วนพ่อต้าของมีนาเนี่ยเขาก็ถ่ายไปขำไป ลูกสาวต้าเนี่ยทำไมป่วนได้ขนาดนี้
พี่แอด หนูกับพ่อเนี่ยวางแผนกันค่ะ
เป็นงั้นไป พี่ต้าเขาสงสารลุงแทนครับ ก็เลยหยิบบอลจากกระบอกคู่ซึ่งเหลือรอดอยู่หนึ่งลูกครับ แล้วก็โยนลูกบอลให้มีนาไปเตะเล่นต่อ ได้ผลครับ โฟกัสเขาเปลี่ยน ได้เวลาลุงกับพี่ควานทำงานสักที ส่วนมีนาก็โชว์ลีลาการเตะบอลที่เคยฝึกจากกระบอกคู่ให้ทุกคนได้ดูครับ ลีลาเขาเนี่ยพลิ้วเชียวละครับ เล่นไปเล่นมาสงสัยว่าเจ้าไก่เขาอยากเล่นด้วย ก็เลยเดินมาทักทายมีนาอีกแล้วครับ แบบนี้ก็ยุ่งเลยนะสิ
วันนี้เนี่ยหนูเป็นช้างสวยใจดีค่ะ จะไม่ตีกับไก่นะคะพี่แอด จะไล่แบบเบาๆ เพราะว่าหนูเนี่ยไม่ว่างค่ะ กำลังยุ่งอยู่กับการเล่นฟุตบอล แล้วก็แกล้งลุงแทนค่ะ
ช้างสวยใจดี มีความเป็นมิตร เยี่ยมมากเลยค่ะ มีนา
ยกให้เจ้าไก่ไปวันหนึ่งนะคะ
เหมือนว่าคุณไก่เขาจะเข้าใจดีนะครับ ไม่วุ่นวายเท่าไหร่ วันนี้ศึกช้างกับไก่ก็เลยไม่เกิดขึ้นครับ มีนาก็โชว์ลีลาเขาเต็มที่เลยครับ เออ ทุกคนครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะไม่ตีกับไก่ เขาจะปล่อยให้ไก่อิสระหนึ่งวัน เพื่อจะเล่นกับฟุตบอล แล้วตอนนี้ดูสิครับ แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า
พี่แอด ส้มจุกแค่แสดงความน่ากลัวออกมาให้ไก่ดู บอกให้รู้ว่ามีสิ่งน่ากลัวยังมีอยู่ในคอกนี้เองค่ะ
เหรอคะ เห็นมีนาช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่ามีความสุขมากจังเลยครับ เริ่มเข้ากับแม่ได้ ผู้คนที่นี่ก็ให้ความรักน้องอย่างเต็มที่ ชีวิตและความเป็นอยู่ก็เริ่มดีขึ้นมากๆ การปรับพฤติกรรมตามสัญชาตญาณเนี่ยมีทิศทางไปในทางที่ดี แม่รับอย่างแม่แสนดีก็เริ่มเปิดใจที่จะเอ็นดูหนู สมบูรณ์แบบแล้วนะครับสำหรับเจ้าเด็กน้อยส้มจุกของทุกคน เออส้มจุกครับ บอกพี่หน่อยสิครับ ให้โอกาสฟุตบอลลูกนี้เนี่ย กี่วันคะ
พี่แอด พี่แอด ถามว่ากี่ชั่วโมงจะชัดกว่าค่ะ พี่แอดจ๋า ทุกคนที่นี่ใจดีกับส้มจุกทุกคนเลยค่ะ หนูอยู่ที่นี่นะ หนูมีเพื่อนเยอะมากๆเลยค่ะ มีพี่ๆมาหาหนูบ่อยมากๆเลย ไม่เคยเหงาเลยค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยมีใครเข้ามาให้หนูแกล้งเลย อยากแกล้งจัง แกล้งแต่ลุงแทน เดี๋ยวลุงแทนเบื่อหนูแล้วก็แย่เลยค่ะพี่แอด
ไม่ต้องกลัวครับมีนา ลุงแทนไหว หนูเชื่อพี่
พี่แอดแน่ใจเหรอคะ
น่าลองดูก็แล้วกัน ถ้าไม่ไหวเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใหม่
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูจัดให้เพื่อพี่แอดเลยค่ะ
ขอปิดท้ายด้วยคลิปเสียงตดที่แสนน่ารักที่เราทุกคนเนี่ยจดจำไม่มีวันลืมกันแน่นอนครับ
ขอโทษค่ะ มีนาอั้นไม่ไหวจริงๆค่ะ อุ๊ย ลูกบอลหลุดมือไปแล้ว แบบนี้ก็ไม่แตกแล้วนะสิ พลาดไปแล้วเรา